วันนี้อาจารย์คมสันโพคงได้เล่าเรื่องราวย้อน กลับไปวงการเหล่านักสิทธิมนุษยชน แล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าอย่าเอาผมไปรวมกับคนพวกนั้นหมายความว่ายังไงน่าคิดนะครับ นายคมสันโพคงนักกฎหมายแล้วก็ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ชื่อว่าคมสันโพคงบอกว่า
คือแกบอกว่าแกนี่เคยเป็นคนร่างพระราชบัญญัติคณะกรรมการสิทธิ์
ใช่ นะครับนักสิทธิมนุษยชนเนี่ยมีหลักสูตรไหนให้เรียนที่ไหนผมจะได้ไปเรียนบ้างครับเพื่อจะได้เป็นนักสิทธิมนุษยชนกับเขาบ้าง ผมได้ยินคำพูดนี้จากกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคนหนึ่งที่พูดถามเชิงแดกดันกับคนที่อ้างตัวตลอดเวลาว่าเป็นนักสิทธิมนุษยชน ได้ยินในการประชุมครั้งหนึ่งที่โรงแรมใหญ่แห่งหนึ่งที่บางแสน ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจัดขึ้น และผมเป็นผู้ที่เข้าร่วมประชุมคนหนึ่ง ซึ่งพวกเราได้ฟังบางคนอ้างตนว่าเป็นนักสิทธิมนุษยชนจนมีกรรมการสิทธิมนุษยชนบางท่านเนี่ยบ่นว่ารำคาญ การอ้างตัวเองของคนเหล่านี้ในฐานะที่ผมเคยเป็นคนร่าง พระราชบัญญัติคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพ.ศ. ผมทำร่วมกับรองศาสตราจารย์นพนิธิสุริยะและก็คุณชาญชาวชัยานุกิจซึ่งตอนหลังก็เป็นร่างที่ผ่านรัฐสภาและกลายเป็นพระราชบัญญัติคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 ไปแล้ว มีคนอ้างว่าเป็นนักสิทธิมนุษยชนบางคนแอบอ้างอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นคนร่างขึ้นมาซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า เป็นกันแบบนี้เหรอครับนักสิทธิมนุษยชน ส่วนป้าสวใครก็ไม่รู้นะครับป้าสวนักสิทธิมนุษยชนเนี่ยผมรู้จักแกมาตั้งแต่การร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญด้วยกัน ซึ่งผมไม่รับรองความรู้ด้านสิทธิมนุษยชนของป้าแกสักเท่าไหร่นักเนื่องจากผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นแกแสดงองค์ความรู้ด้านสิทธิมนุษยชนเท่าไหร่รู้แต่ว่าบรรดาองค์กรและนักสิทธิมนุษยชนทั้งหลาย ออกและเชิดชูป้าแกให้เป็นนักต่อสู้ด้านสิทธิมนุษยชนสาเหตุจาก การเรียกร้องเรื่องสามีของแกถูกอุ้มหายไป แสดงว่านักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นได้ด้วยการยกตัวว่าเป็นนักสิทธิมนุษยชนผมก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า ถ้าผมจะยกตัวเองว่าเป็นนักสิทธิมนุษยชน ก็ได้สิครับเพราะว่าผมเนี่ยทำงานช่วยเหลือด้านคดีและกฎหมายให้กับชาวบ้านและชุมชนต่างๆมานานกว่า 20 ปีแล้วมีทั้งคดีบ้านทับยางที่จังหวัดพังงาคดีชาวเลลาวัยงานสัญชาติคนไทยพลัดถิ่นและก็อิสรพัดอย่าง และผมก็แน่ใจว่าผมมีองค์ความรู้เรื่องสิทธิมนุษยชนพอตัวที่จะอ้างว่าตัวเองเป็นนักสิทธิมนุษยชนเหมือนกันนะครับแต่พี่น้องครับ พี่น้องอย่าเอาผมไปรวมพวกกับบรรดาองค์กรและนักสิทธิมนุษยชนเหล่านั้นเลยนะครับผมเป็นคนละจำพวกกันครับ แอบอ้างแอบอ้างแอบอ้าง
ครับ
ว่าตัวเองเป็นนักสิทธิมนุษยชน
เออ
นะครับซึ่งก็ยายป้าคนนั้นเป็นใครคงไม่ต้องอธิบายความนะครับน่าจะรู้กันดี